อ่ะ สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไร วันนี้ข้าพเจ้า ขออธิษฐานจิตตั้งจิตอธิษฐาน หากสินค้าของครูสิตาประกอบไปด้วยน้ำหอมพลังงานหินกระเป๋าดักทรัพย์เทียนมงคลมั่งคั่ง ศักดิ์สิทธิ์จริงมีพลังงานจริงมีสิ่งดีๆได้จริงและสามารถนำพาชีวิตข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงได้จริงๆขอให้ข้าพเจ้าหาเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ได้ภายในสามวันถึงเจ็ดวัน และหากความศักดิ์สิทธิ์นี้คงอยู่ และสำเร็จผลจริง ข้าพเจ้าจะกลับมาซื้อเซตนี้ทั้งหมด ด้วยใจ ศรัทธา หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ซื้อเซตนี้เรียบร้อยข้าพเจ้าจะตั้งใจศึกษาเรียนรู้ในระบบ แบบคนสำเร็จได้จริง และจะไม่เกี่ยงที่จะลงมือทำด้วยหัวใจแต่หากครูสิตาและ ของทั้งหมด น้ำหอมพลังงานหินกระเป๋าดักทรัพย์และเทียนมงคลไม่เป็นจริง ไม่ดีจริงไม่ใช่ของจริงขอให้พระเจ้าอย่าได้มองเห็นธุรกิจนี้อีกเลยขอให้ข้าพเจ้าไม่ต้องทำธุรกิจนี้ ขอให้ข้าพเจ้าหาเงินจำนวนนี้ไม่ได้ ข้าพเจ้าจะรักษาคำพูดและทำตามที่กล่าวไว้ ที่อธิษฐานจิตไว้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุสาธุ ไม่ต้องต่อราคาค่ะ ราคานี้เดี๋ยวเขาไปสมัครให้คุณเอง ราคานี้ เพราะคุณอธิษฐานจิตราคานี้ คุณซื้อราคานี้บอกพี่ลดกว่านี้ไม่ต้องให้เขาลดราคาค่ะคุณเอาราคานี้ หกขวดกระเป๋านี้ไม่ต้องมาขอราคาทุนเดี๋ยวเขาสมัครให้คุณเองแล้วต่อไปคุณค่อยได้ราคามันเป็นล็อตอธิษฐานจิต โอเคไหมคะอ่ะขอบคุณค่ะ